สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนๆ และ FC ที่รักทุกท่านนะคะ มื้อนี้ก็มาในภาษาเสียงอีสานค่ะ เว้าลาวเข้ากับบรรยากาศลาบเทาเด้อค่ะเด้อ วันนี้ มื้อนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ พอดีมาบ้านพี่สะใภ้พี่นางเนาะค่ะ ลาวกำลังเฮ็ดลาบเทานะคะเพื่อนๆ ก็เบิ่งส่วนประกอบหลายหลายอย่างนะคะ ที่แน่ๆ ก็มีป่นปลานำนี่ เพิ่นป่นปลาเรียบร้อย เพิ่นก็สิเอาส่วนประกอบก็สิมีเทาลวกน้ำเดือดเรียบร้อยนะคะ เอามาผสมใส่ในนี้กับป่นปลา แล้วก็ปรุงเครื่อง ใส่พริก ใส่น้ำปลาร้า เพิ่นก็มีมาในป่นเรียบร้อยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นใส่ป่นมาเรียบร้อยแล้วเอามาปรุงใส่ เนี่ย เอามาปรุงคนใส่กันแบบนี้แหมค่ะ เป็นลาบเทา Yai L ก็เคยกินอยู่ตั้งแต่สมัยพ่อแม่ยังมีชีวิตอยู่เนาะค่ะเนาะ ตั้งแต่เป็นอายุยังบ่ทันได้หลาย บัดเทื่อนี้บ่ได้กินหลายปีแล้วค่ะ บ่ได้กินเป็น 20-30 ปีพู้นละ ก็เลยมาพ้อ เป็นตาแซ่บ เป็นตาแซ่บนะคะนี่ ลาบเทาเนาะ บ่มีไข่อีปิงดอกพ่อแม่พี่น้อง <laughs> เพราะว่าเพิ่นเอาไปลวกน้ำร้อนแล้ว น้ำเดือดจัดนะคะ แล้วก็เป็นลาบเทานะคะ กลายมาเป็นลาบเทาแบบนี้เลยนะคะ นี่มันมืดนะคะ เพราะว่าเป็นช่วงยามมื้อแลงเพิ่นเฮ็ดลาบเทา ยายแอ๋วก็เลยมาซิมลาบเทาค่ะ ถือโอกาสดีๆ เอามาให้เบิ่งนำเนาะ ส่วนประกอบหลายโพด ที่เห็นก็มีบักแข้ง กล้วยดิบนั่นล่ะค่ะนั่น ถั่วฝักยาวนะคะ นี่ยายแอ๋วสิพาซิม แซ่บแซ่บ ลาบเทาเพิ่นนัวนัวเนาะค่ะเนาะ น้ำปลาร้า น้ำ
เจ้าเอาเทาไว้ใส่พี่นาง
ค่ะ ส่วนประกอบสำคัญที่สุดก็คือหัวหอยนะคะ เฮ็ดให้ลาบเทากรอบแซ่บขนาดค่ะพ่อแม่พี่น้อง ค่ะ ก็ซิมลาบเทาเรียบร้อยนะคะ ยายแอ๋วก็สิกลับบ้านไปงานนี่ค่ะ งานเกษียณผู้ใหญ่บ้าน กับผู้ซอยน้องเขยค่ะ เบิ่งบรรยากาศเด้อค่ะเด้อ น้องเขยกับน้องสาวนะคะ เกษียณข้าราชการผู้ใหญ่บ้านเพิ่น บาดเทื่อนี้ ค่ะ คลิปนี้ยายแอ๋วก็จบไว้เพียงเท่านี้เด้อค่ะเด้อ เบิ่งบรรยากาศงานเกษียณนะคะ เดี๋ยวสิมีให้เบิ่งต่ออยู่คลิปวิดีโอหน้าเด้อค่ะเด้อ ขอบคุณท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมค่ะ ถ้าชอบก็กดไลค์และกดติดตามให้ยายแอ๋วแหน่เด้อค่ะเด้อ สวัสดีค่ะ